ใช่ไหมคะ เออหามุมดีๆอันนี้กลัวไม่ได้มากๆเลยใช่ไหมคะ
เต็มที่
โอเคพร้อมแล้ว
ได้เลย
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ขออยากมีส่วนร่วมบ้างนะคะ
อนุญาตเดี๋ยวผมทำหน้าที่แทนให้นะฮะ อันนี้ไดไอซ์อยู่เผาป่าครับควันเยอะไปหมด เจ้าสาวครับ วันนี้นะฮะในมือเจ้าสาวมีอยู่3ช่อด้วยกัน เดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้าง ผมเตือนเพื่อนเจ้าสาวนิดนึงนะฮะว่าเพื่อนที่ทำงานบ่าวสาวเนี่ยกำลังเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้เต็มที่นะฮะ แล้วคุณเผื่อเขาไหวนะครับ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมให้สัญญาณ ฝนต้องหันหลังนะฮะในการโยน ระวังพื้นนะฮะ ถ้าหันหน้าเดี๋ยว โอ้ใจเย็นๆคือคุณไม่ได้บอกให้ปาใส่หน้าได้เลยแต่เราต้องให้โอกาสกับทุกคนอย่างเท่าเทียมนะฮะ เอาละ พร้อมไหม หันมามองกล้องนิดนึงทุกคนถ่ายรูปร่วมกันหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามมาถ่ายรูปเย้สวยมากสวยมาก ขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสามแชร์ เยี่ยมมากครับใครถ่ายรูปกับเราวันนี้ขอให้สวยให้รวยทุกคนนะฮะ เอาพร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะ หนึ่ง สอง สามโยนครับ หลอกก่อนความเป็นพิธี เอาใหม่คราวนี้ของจริงนะฮะ หนึ่ง สอง สามครับ ผมอนุญาตให้ขึ้นมาประชาทัณฑ์เจ้าสาวได้ถ้าใครไม่พอใจ เอาจริงนะพี่ได้ยินเสียงกระซิบบอกว่าเอาจริงแล้วนะฮะจริงๆควรจะเอาจริงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ หนึ่ง สองสามโยนครับ เอาละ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  แองจี้ครับ
ดิฉันต้องขอเล่า สาวๆฮะพี่ใจเกินไปไหมคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งคือภาพ
มานะคะ เนี่ยขอแบ่งกันข้างๆ
มันเอาอีกได้ด้วยเหรอครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอเล่านิดนึง
เชิญเชิญ
คือเนื่องจากว่าดิฉันคว้าได้แล้วค่ะแต่บรรยากาศมันไวมาก ไม่รู้เอาไปเลยนะคะแต่ไม่รู้ใครในสองคนนี้
แองจี้แองจี้ แองจี้คือคุณอยู่ข้างล่างไม่เท่าไหร่ผมเห็นภาพข้างบนลงไปเนี่ยเคมีชิงเปรตมากเลย อย่างนี้เลย
ไหนๆสาวที่ได้ดอกไม้ขึ้นมาเวทีสักนิดนึงไหมคะ
เชิญเชิญ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญสัมภาษณ์นิดนึง ล้วนแล้วแต่เป็นพิธีกรที่ช่องเราซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ผมสัมภาษณ์ทีละคนเลยเริ่มจากดอกเดียวนี่ก่อน
ดอกเดียวยังได้อยู่
อุ้มลัคนานี่ก่อนเลยแองจี้เชิญ
คุณรู้คะอุ้มได้ยังไงคะดอกนี้
ดอกเดียวก็ยังได้ค่ะ หน้าเจ้าบ่าวคนต่อไปค่ะ มาแรงกว่าหนึ่งช่อ
<laughs> มันยิ้มไม่ มันพูดไม่ออกเว้ย
บางทีไม่ต้องหลายดอกดอกเดียวก็มีคุณค่าได้
แขนสั้น
เอาแค่นี้เชิญนะ
บอกแล้วค่ะต้องใช้กำลังและความมุ่งมั่น
ดอกใหญ่ๆสักดอก
ไม่จะ
มีความสุขเลย
บอกว่าเหมือนคนตบกันเลยอ่ะตอนแรกจะเอามือแหย่เขาแบบไม่กล้าเลยจ้ามองแบบตาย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 
ด้านนี้บ้าง ด้านนี้บ้าง ไป
ของอย่างนี้มันคือสงคราม
แล้วเดี๋ยวพูดคุยกัน
แย่งดอกไม้
นะฮะ หนึ่งสองสาม
ดึงกันแบบไม่เป็นไร
คือหลายคนมองด้วยแววตาอิจฉานะฮะ
เอาเจ้าบ่าว
คุณปูเป้คุณยัง ไม่พอใจอีกเหรอฮะ
คุณพี่เด็ดตรงนี้ไปก่อนนะคะเด็ดตรงนี้ไปก่อน
เดี๋ยวเขาเอาจริงนะคุณครับ เอาล่ะ พูดคุยกับทางนี้บ้างขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพแต่อยู่นี่คว้ามาทุกงานแล้ว คือที่งานไหนมีโยนดอกไม้คว้ามาหมดทุกงาน
แต่เธอก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีผัวเลย
แปลกไหม
คว้าทุกงานแต่ว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง
หมายถึงดอกไม้หรือผัว
หมายถึงผู้ชายค่ะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นอีกงานที่คุณได้ดอกไม้อีกแล้วคุณน้ำนุ่น
ตื่นเต้นมากค่ะแต่ว่ารู้สึกว่างานนี้ ไม่มีค่ะ คือแต่ว่างานนี้รู้สึกว่ามันเป็นการฟาดฟันที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากจริงๆแต่ว่าเราอาศัยร่างอันใหญ่ของเราในการแหวกมุ้งขึ้นไป
คือมันไม่เหมือนงานแต่งเหมือนลงทานอ่ะ แล้วทุกคนแห่แหนกันมาผมเอาตายอ่ะคุณ
มันคล้ายๆงานบวชอะคุณเวลาเขาโยนเหรียญอะ
เห็นหน้า
เล่นกันใหญ่เลยนะคะแต่ไหนๆขึ้นมาแล้วพูดอะไรถึง
โมโหจริงนะเนี่ย
ไม่โมโหไม่โมโห
ช่อเมื่อกี้มันต้องเป็นของดิฉันก็เลยว่าคะแต่น้ำ
ตะกี้เหมือนได้ยินหลุดคำว่ากูออกมานะ
นอกจากเก่งจะไม่ได้ดอกไม้เก่งโดนใครไม่รู้ตบหัวด้วยค่ะ
ช่อสุดท้ายที่ดอกไม้ค้างอยู่ที่มือของฝนนะ
นี่คือกระบวนสุดท้ายแล้ว
ก็ใครอยากจะมาคว้าไปคว้าไปได้ตอนนี้เลยนะคะ
ขออนุญาตคนนี้ไม่คุ้นหน้าชื่ออะไรครับผม ก็พวกคุณเคยเห็นหน้ากันแล้วขอคุยกับคนนี้หน่อยชื่ออะไรครับเป็นเพื่อนใครแนะนำตัวนิดนึง
เป็นเพื่อนฝนค่ะตอนมหาลัยค่ะ ใช่ค่ะ ตาค่ะ ป้าโสดไหมคะ ป้าโสดไหมคะ จุดนี้
ขอให้ได้ขอให้โดนกันทั่วหน้านะครับ เอาล่ะให้ใครเป็นตัวแทนสักคนพูดถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวแสดงความยินดีหน่อยแล้วกันนะฮะ
พูดกันเนาะ นะอยู่นะ
เอาน้ำนุ่นของคุณอายุมากสุด
เอาน้ำนุ่นแหละ น้ำนุ่นแหละดีสุดแล้ว
เอางี้ดีกว่าฉันเป็นคนสวยสุดแล้วกัน
เราเรียงตามลำดับแยกกันใหญ่เลยคุณอุ้มพัฒนาเชิญครับ
ค่ะก็ตอนแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีน้องสาวนะคะ
แกเดี๋ยวตามมาได้เก่งเนี่ย
หน้าเหมือนอุ้มมากกว่าอุ้มเหมือนนิวเคลียร์อีกอะเหมือนเราเป็นพี่น้องกันมากกว่า
ต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่แล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ
ใจว่าทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสองคนพี่เคนแล้วก็ฝนเป็นพี่แล้วก็น้องที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้ทั้งสองคนมีความสุขนะคะขอให้รักกันตลอดไปนะคะถ้าทะเลาะกันหรือเป็น wedding ก็ขอให้สองคนมีความสุขค่ะ
และนี่คือคำอวยพรดีๆนะครับจากตัวแทนแขกที่ร่วมงานในวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านแล้วก็เชิญพักผ่อนด้านล่างนะครับสำหรับแขกที่ได้ดอกไม้ของเรานะฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับทุกๆคนเลยที่ได้ดอกไม้ กลับไปคุยกับว่าที่เจ้าบ่าวตัวเองซะว่าเมื่อไหร่จะแต่งนะฮะ
ใช่ค่ะพูดว่าเจ้าสาวแก๊งนี้นี่คือโสดใช่ไหมคะโสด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  บอกให้แล้ว
เอาอย่างนี้
ถ่ายรูปมาหน่อยสิพี่เมย์โทรไปหน่อย
ครับ
พี่เมย์โทรไปหน่อยคว้าแรงมากคว้ามากกลัวมาก
ผมก็ทราบว่าเพื่อนผมเนี่ยโสดกันหลายคน แต่ว่า มีอยู่คนนึงเป็นเพื่อนในกลุ่ม ซึ่ง ไม่เคยมีแฟน
เฮ้ย
เราอยากให้เพื่อนมีมากเพราะเพื่อนจริงๆเป็นคนน่ารักมากจริงๆเป็นคนเทค